สำบายดีจ้าพี่น้อง
เลย เลยหมดล่ะ
ยายมวนไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
นั่นไงไฟอยู่ที่ขอบ
นะ ควายอยู่ในคอก กินข้าวกี้นี่ยายกี้ข้าวกี้สุกิน
เลยหมดล่ะ
ยายมวนไปเกี่ยวหญ้ายังวะ
พี่มน
หืม
พี่มนล่ะ
ไปเกี่ยวหญ้าให้ควาย
นะ นี่
เดี๋ยวมึงดูอยู่กลางทงมีบ่ เดี๋ยวบางอีแม่ม่วนดู กลางทงมีบ่ กันแท้ผลมีบ่ ยี่ข้าวกี้สุเด็กหน่อยกินก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวกี้ทักไข่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  ไม่ไม่จ้าไม่ไม่ มาเด้อมากินข้าวกี้น้ำกัน กี้ก็หมกปลาซิว หมกปลาซิวหางแดงย่างแซ่บเลยเนี่ย หอดลูกหอดเต่าอยู่ทั้ง
ไม่มีเลย
โอ้มีเลย จากหน่อยแม่ก็มา
ไม่อยู่นะ
ยายม่วนไปเกี่ยวหญ้า
ไม่ได้ไป
บ่ไปจังใดก็ยังว่าไปเกี่ยวหญ้าแหม่
มันอยู่ตรงไหน
พูนอยู่กลางทงพุ่นเห็นบ่ เลี้ยวไปไกลๆพุ่นอยู่กลางทงไกลๆพุ่น ปลาเขาพุ่น จากหน่อยก็มา
มันไปดูมัน
นี่แม่สิกี้เขากี้ให้กินนี่
มันไปดูเปล่าอ่ะ
ไปเกี่ยวหญ้าโอ้ย
พาไปหน่อยดิ
ไปหยังมันจืนฝนตก
เนี่ยเขาไปดูหน่อย มันเข้าไปตรงนี้ตัว
จืนยังไปได้ขี้คานล่างตีน มันกินข้าวกี้นี่แล้วมันสุกแล้วนี่มันคือใหม่แท้ ไฟมันแห้งมันก็ไหม้ก็ไหม้ โอ้ยดำเบิดแล้วกี้ข้าวกี้นี่แซ่บบ่น้อ อร่อยบ่น้ออร่อยบ่น้อนี่
มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนอ่ะไอ้มน ไอ้บอล อะไร นี่มันอยู่ในก็น้ำ
มันสับขี้แตก กี้จักปั่นก่อน
มันไม่จะเอาไปทอดแล้วนี่
โอ้ยข้าวกันเหนียวอะไร ฮะ
ตัวใหญ่ตายยังนี่
ตายแล้ว อึ๊บ
นิ่มๆมากนะ ตามนิ่มนิ่มไหม ตามนิ่มนิ่มไหม
เปียเบิดแล้ว ได้กินมาเนาะ ไม่เมิดแล้ว ไม่เมิดแล้วได้กินบ่เนาะข้าวกี้นี่เนาะ
รถไฟอาดูหายหายยัง
ฮะ
และ ไฟสีแดงหายยังอ่ะ
ยังก่อน ใส่ ไฟยังก่อน
ไฟไฟแดงหายไปไหน
ไฟ
ใช่
ไฟแช็ก
ใช่
เล่นไฟแช็กเนี่ยที่ไม่ขนตาคน
เนี่ย เนี่ย
มันสิเหยียบถ้วยไข่แม่ ที่บ่ได้กินข้าวกี้ด้วยนี่ มันสิบ่ได้กินข้าวกี้ดี สุกบ่เนาะมันคือเป็นใหม่ๆจังซี่มันสิได้กินบ่ล่ะครับท่าน อึบ เอา ไม่ก็กินตามไม่แล้วเนาะ เฮ็ดจังใดแล้วกี้ข้าวกี้เราก็สิปิ้งปลา ตัว